สำหรับงวดนี้เลขเด็ดลาวตรงกับวันศุกร์ที่ 20 มิถุนายน 2568 มีเลขมงคลดังนี้ 23485 สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน หรือถ้าช่วงนี้มีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมา 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายจำนวนเงินที่ชำระก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันอาทิตย์ 31629 4 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์ 18459 หรือเลขจากเด็กเล็กๆเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร 12896 หรือทะเบียนรถที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อมก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน 16208 เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ สลิปเงินที่คุณโอนให้แม่ก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนพุธกลางคืน 02178 เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส 56219 เลขสลิปเงินโอนให้พ่อเป็นสื่อ หรืออายุพ่อเป็นสื่อ หรือเลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์ 41059 หรือจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งมีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อย อาจเป็นสื่อให้กับคุณในงวดนี้ สำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์ 15748